มาดิไอ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
หวยอะ
ครับผมสวัสดีครับผมเรามาลุ้นหวยกันนะครับผม
หลักที่ หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เฮดังๆให้เขาดิ
เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออน
เอาเอาไปสองตัวดีกว่าสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
สัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
แต่มันเฮอยู่แล้วมันเฮอยู่แล้ว
อ๋อ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
อ๋อดูผิด
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
ฮะ ถ้าเราเฮเขามาเนี่ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เอา เป๋าตังค์อยู่ไหนอะ
อยู่โน่นอยู่ในรถ
อ้าวหวยอยู่ในนั่นหมดไม่ใช่เหรอ
อยู่ในรถอยู่ในกระเป๋าตังค์ตัวเอง
อืมแต่อยู่นี่ใบหนึ่ง
อยู่นี่ไป
เลขหน้าสามตัวเหรอ
อืมไปเอามาไปเลขหน้าเหรอ
กุญแจรถมา
เอ้าทำไมกดถ่าย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๊กเกอร์เจแปน
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสามเก้าแปดสามเก้าแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เงียบกริบ
เงียบไปก่อนอันนี้เราไม่เอา
เลขที่ออกสามเก้าแปด
เราไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เอาครับ
เงียบกันสองคนนี่มา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ลุ้นหวยลุ้นหวย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ซื้อโคตรเยอะเลย
ตอนแรกว่าจะซื้อน้อยๆนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตอนแรกว่าจะซื้อน้อยๆนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ซื้อไปซื้อมา ทำไมมันเยอะวะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่
เคสโทรศัพท์สวยจังเลย
ไอ
สามออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
้
เลขหน้าสามตัว มา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ป้ายทะเบียนรถเรา ห้า สาม หก ห้า สาม หก ช้ามาก
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกหนึ่งหกเจ็ด
อะไรวะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกเจ็ด
เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หนึ่งหกเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราไปรอสามตัวท้ายกันนะ
หนึ่งหกเจ็ด
มีแต่หนึ่งศูนย์เจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
ฮะ สามอะไรนะทีแรกอะ
ต่อไป
สามอะไรไม่รู้
จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
ก็ดูดีเลยนะ
มีเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
สามอะไรเก้าเก้าอะ
สามเก้าแปดป่ะ
ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้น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 
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
เฮ้ย
เฮ้ยลุ้นลุ้น
ที่ห้า
ดูดิ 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 ดูดิ
สามเจ็ดเก้าหรือเปล่าเมื่อกี้ คุณคุ้นไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่คุ้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอใช่เปล่าดูดิดูดิดูดิ
สามเจ็ดเก้าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันจะบอกอยู่ตรงนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ไม่บอก
มีมันจะขึ้นโชว์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่ห้า และหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
เรามีแค่นี้เหรอ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสาม ตัวครั้งที่หนึ่ง
ไข่สามตัว
อ๋อเลขท้ายสามตัว มา
มา มา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ลุ้น ลุ้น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 
ผมจะเอาหกตัวเลย
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้า
โอ้ยหามเลย
นะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเจ็ดศูนย์
โอ้ยเดี๋ยวๆๆโอ้ย
กรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางประจำ
อ้า
แปดเจ็ดศูนย์นะครับผม
เปลี่ยนเจ็ดศูนย์ออกเก้าเจ็ดศูนย์
ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
วิดไปวิดไป ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย แล้วมีอันนี้ด้วยนะสองเจ็ดศูนย์นะ
รางวัลหลักที่ห้า
โอ้โห
พี่พี่ซื้อเจ็ดศูนย์ไง
วิดไปวิดไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
นี่บรรยากาศ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ในโดมนี้เต็มเลยนะฮะ
อืมในโดมเขา
ผมก็
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เจะรุ่นเลขอยู่พุ่น เอาเอาดูหน่อยหน่อยดูให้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 หน่อย
แล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เราก็มีสามใบอะ
เอาเดี๋ยวนะพี่ชิดเอาไหน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะ
ผมขายต่ออะโค้งสุดท้ายห้าร้อย
พี่ พี่พี่ชิดพี่ชิดข
ยี่สิบ
ย่อย่อย่อรูปหน่อย มันมันใหญ่ขยายใหญ่ ย่อลง ย่อลง โอเค
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ครั้งที่สอง ติดติด
สองเจ็ดสอง
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ ย
อะไรวะ อะไร
สองเจ็ดศูนย์ละ
สองเจ็ดสอง
พี่ชิด
โอ้ย
เฉียดทุกตัว
เจ็ดสองตัวละ
รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะ
อะไร
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เก้าเจ็ดศูนย์ซื้อแปดเจ็ดศูนย์เออสองสองเจ็ดสองออกสองเจ็ดศูนย์
สอง
ไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
เออ
มีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
เอาละอันนี้ละ อันนี้อะ
เอานี้ละ เอานี้ละของจริงเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์มั้งมาต้องมาได้แล้วละมั้ง
อันนี้ละ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
สองตัวท้ายทีนี้ค่ะ
สองตัวท้ายครับสองตัวท้าย โอ้ นี่ถือมาแล้วถือมาแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ทำไมแอดชอบเจ็ดศูนย์ล่ะคะ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว หลักหน่วยคือรองศาสตราจารย์ ดรติยทัศน์ประทีปพรณรงค์รองคณบดีฝ่ายวางแผนพัฒนา
ลุ้นกันลุ้นกัน
คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
พี่จิต กด stop ของเบรกกันนะ
และหลักสิบรางวัลเลขท้ายสอง
มาแล้วมาแล้วเจ็ดแปด
หนึ่ง
โอ้โหวอลจะนั่งก่อนเลย
เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งแปด
เขาต้องจับลูกบอล
เจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
รางวัลเลขท้ายสอง
อะไรวะทำไมเขาไวจัง อะไรวะ
โอ้ยสามสามสี่สาม
ออกอะไรนะ
สี่สี่
โอ้
ทำไม
ต้นอ้อให้สี่ตัวเดียว
สามตัวรางวัลเลขท้ายสาม
ดูดิ ดูซื้อสี่สามซื้อสามสาม
อืม
ออกสี่สี่
ออกสี่สี่
โอ้ย เดี๋ยว stop ไปก่อน stop ไปก่อน
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
โอ้
มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ stop ไปก่อน
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ย
ดูดิ
ยายฮันนี่บอกสี่ตัว
สี่เจ็ด
เอากดไทย
สี่ใบครับ
คือ
เดิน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 
นอนอครับสิบสี่ใบ
โอ้ยลุง
โอ้โ
เก้าเก้า
โอ
ห อันนี้ต้อ้งลบอย่างละห้า
เจ้าจำยังไงบอ
ฮะ
ต้นอ้อใส่เสื้อเบอร์สี่เมื่อวาน
เออ
ใช่เมื่อวานบอกอยู
สี่สี่เจ้าคือบ่เอา
่
นี่เด้สี่สาม
นี่ไง
ถูกด้วยนี่
สามสามเห็นบ่นี่
ไอ้ก็เลขเบิ้ลเนาะ
เห็นบ่นี่มาห้องไปไปมาอยู่นี่
เก้าเก้าแล้วถูก มันออกสี่สี่
โอ้
ยังยังไม่จบ
ชี้นี้ใครจะถูกเลข
เย้
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะ
จะได้ไปลาว อยากไปลาวอยากไปลาว
เดี๋ยวลุงโกซื้อขนมให้ห้าบาทนะ
ค่ะ
โอ้ วิ่งไปวิ่งมา <laughs> ล้มขาอีกสองวันเอาไปเข้าโรงพยาบาล
สองพันรักษาเจ้าของกันบัด
ประชาชน นางสาวปวรรณรัตน์ชัย
อืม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 เอาเชียร์ลูกเชียร์
อืมอืมอืมเออ อะยาวไปยาวไปยาวไปเอ้ยเอ้ย
เชียร์เอาเชียร์ยาวไปยาวไปยาวไป เอ้
ได้แม่มาเต็มเต็มๆเลยลูก
ย เออเชียร์แม่มันแรงลูก
นะ
โอ้โห
โอ้ยหมดสิทธิ์สอบแล้ว
อืม
หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
อันไหนจะถูกอันไหนจะถูก
ช่วงที่รอนะช่วงที่รอ
การตรวจเงินแผ่น
ฮะอันนี้เหรอ
เอ่อรางวัลที่หนึ่งนะคะ FC ซึ่งก็
อันนี้จะถูกเหรอ
ตรวจสอบการเงินและ
เอ่อ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แสดงความยินดีนะคะกับผู้โชคดี
ไม่ซื้อไม่สี่หก
บนนะสี่หกออกอะไรนะสามตัว
สี่หก
เก้าสามหนึ่งสี่สี่หก
สี่สี่หก
สี่หก
อะไรวะ
โว้ย
เราก็เงียบต่อไป
โอ้ย อะไรวะ
เราก็เงียบต่อไป
ไปไปนู่นไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยว
รอเวลาไม่นานแล้ว
เต็มเต็ม
โอ้โห นี่เกือบสามตัวแตกอะดูดิ
ฮะ ไหน ดูด่ะ
เดี๋ยวได้
เออ ไหนดูสิสี่หก
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ โอ้
เกือบสามตัวแตกเลยไหมเนี่ย ก็เลขนี่ไง เลขเจ้าแม่นี่ไง
เมื่อคืนนี่เหรอ
อืม อุ้ย
เห็นไหมคุณนาที
บินนี่อีกโอ้
โอ้ย
ตอนนี้ไม่ไม่ดูไม่ดูโทรศัพท์ตัวเองเลยนะ
เออเราได้บ่แล้วแล้วแอนเจ้าเราซื้อตามลุงกินบ่
สองแสนฟ้า
เออ
แสนแตก
แสนแตก
ไปโรงพยาบาลไปที่เราเร็ว
โอ้โห
โอโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ